จะมีที่ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆกับปักกับปูนกับผักอยู่นอกหมู่บ้าน
ครับครับอยู่360 องศาครับ
<laughs>
พอลงได้จุดเดียวเลย
อ๋อลงได้
ครับ เราไปเที่ยวเขาไม่ว่าอะไรเพราะว่าเป็นญาติกันหมดอะ ฉะนั้นความสะดวกสบายยังไม่ค่อยมีอะไร ห้องน้ำยัง เป็นของเดิมๆของชาวบ้าน หมดลาดยางแล้ว ข้างในก็หมดแล้ว
หมดระยางแล้ว
ทางเล็กแต่ว่าซิ่งกันไหมอ่ะ
<laughs>
โอ้มันขับไม่รู้กี่พันรอบหมื่นรอบ
ยิ่งนี้มันยกไม่ไหว
กี่พันแล้วอะ
แล้ว
ออกหมดตอนนี้แล้วด้วยลูกต่อไปเป็นดิน
เอาซิ่งๆหน่อยไหม
หมดคอนกรีตแล้ว
<laughs>
เอาซิ่งกว่านี้
หมดคอนกรีตแล้ว
ซิ่งกว่านี้เหรอ
เลย
อ่า
ไม่ ซิ่งกว่านี้แล้ว
เดียว
เอาซิ่งซิ่งเลย
เดี๋ยวให้เป็นทาง
ไม่ได้
ตรงๆเรียบๆก่อน
ซิ่งให้รถยกล้อหนึ่งยกล้อ
มาเจอฝนตกอีก
ของก็ตก
เที่ยวหมดมาเที่ยวหน้าหนาวเลยเจอฝน
ครับ
<laughs>
ของอะไร
รถ
นอนรถ
ร้านค้าประจำหมู่บ้าน
จมูกบ้าน
<laughs>
ถ้ามันสูงกว่าเดิมเงี้ยว ยกล้อเลย
แต่ไฟฟ้าถึงแล้วครับ
เนี่ยนะ
ไฟมีไฟถึง
มีโซลาร์เซลล์กับ
มีโซลาร์เซลล์
ไฟ
ซิ่งซิ่ง
เครื่องปั่นไฟอะ
ซิ่ง
อ๋อ
โซลาร์เซลล์หมดก็ปั่นไฟช่วย
อันนี้ไม่ถึงไงสายไฟ
อันนี้เป็น ก่อนที่ว่าจะมีไฟหลวงบ้านเนี่ยเขาเป็นพลังน้ำ เขาทำพลังน้ำอยู่ข้างล่าง
แล้วก็เด็กตู้ม
นี่
ตอนเมื่อกี้ทำไมทำรถมันเบรก
ทำมันไป ยังไงที่ทำมันไป
สิ่ง
โฮมสเตย์อันนี้เป็นของหมู่บ้านหรือว่าเป็นของ
เป็นของส่วนตัวนะครับ
ส่วนตัว
คนในหมู่บ้านหรือ คนอื่นมาทำอะค่ะ
เป็นคน
อ๋อ
โฮมสเตย์ป่าโล
อ๋อเป็น ของคนในบ้านนะครับ
อ๋อ
เพราะข้างบนไม่มีโฉนดไม่มีอะไร
ทางลงอย่างเสียว
โอ้ยเลยนะหกล้อ
ทางลงอย่าง
หกล้อจอดข้างล่างแล้วมันไม่ถึงนี่เลย
เอาให้ล้อหัก
จะเอาเลื่อนหน่อยไหม เอาขับธรรมดาให้มันถลายอย่างเงี้ย
<laughs>
เสียวไหม ทางดินอย่างกว้างทางดิน
เออคือ
ปืนเผา
ไม่ได้
รถแตก
ลูกปืนเผาหน้า
รถแตก อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้ปลดขับเคลื่อนสี่ล้อนะ
อ้าว
ขับธรรมดานะ <laughs> หักธง
จับแน่นๆนะ
ทางหินมาแล้ว
เจอใต้เกียร์
15 ล้อคือยาวมาก ยาวเป็นโรเบิร์ต
โอ้ดูทางคด
ไม่ต้องเป็น
คดอย่างนี้เลยตวัดเลย ตวัดไม่เลือกเลย
ปวดเป็นโล
นี่ปลูกข้าวเอง ปลูกข้าวเองด้วยไหมคะข้าว
อ๋อ สมัยก่อน พ่อเขาปลูกครับตอนที่ว่าทำไร่เลื่อนลอยได้ แต่ตอนนี้เราเหมือนป่าไม้จำกัดพื้นที่เนาะ ทำไหนทำนั่น เออเหมือนเป็นดินทรายแล้ว มันปลูกแล้วไม่ค่อยได้ผลก็เลยไม่ปลูก ผลผลิตไม่ดีนะ
ปลูก
ย่อยเยอะ
ไปมาไงดู ต้องอ้อมอ้อมลูกอ้อมหลาน
โอ้ตรงนี้เสียว
เนี่ยหกล้อขึ้นนี่ไม่ได้เนี่ยจอดอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อมันชันตรงนี้ใช่ไหม
เออ ตรงนี้เขาเกลียดปรับเกลียดเยอะเลย บางทีมีก้อนหินลอย
ถ้าโรเบตนะ
เกือบได้
ไม่มีไม่ตกก็ได้ขับได้
ถ้าเป็นโรเบต
แกว่าสี่ห้ารอบแล้วไม่ยอมขึ้นหรอก
โรเบตคือยาวมาก
เป็นอะไร
โอ้
จริง
โรเบตโรเบตมันเป็นหาง
หกล้อขึ้นไม่ได้
เนี่ย
แต่ว่าหนูจะเรียกโรเบต
เจอลื่นนี่ไม่ไปหกล้อเนี่ย
ถ้าไม่ตกก็ขึ้นได้ปกติ
นะครับถ้าไม่ลื่นไม่มีโคลนก็ได้
อืม
ถึงหรือยัง
ไม่ออกหรือว่าสวนค่ะ
ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง
ชาวบ้านก็เห็นเอารถมา
บ้านรถอีแตนมาปั๊บ
ขี่รถก็ทนผ่านมาเหมือนกันเนาะต้องขับอย่างนี้ทุกวันแหละ
เมื่อวานไปทำช่วงล่างมา เปลี่ยนลูกหมากหน้าเฮ้ยทำไมมันดัง มันถึงไปดังจุดไหน
ไม่มีที่จับเลย
เดี๋ยวอีกสองคนนี้พี่สาว อยู่แม่แตงแล้วก็แกขับขึ้นมาเองอะรับแขกขึ้นมา
ซิ่งเลยเงี้ยว
อ๋อ
ประมาณนี้ก็แกขับมาได้
โอ้
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับผม
แม่แตงที่แกก็ทำธุรกิจอยู่แม่แตงด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าบ้าน
อ๋อ คือพ่อแม่อยู่นี่แล้วก็เหมือน พี่สาวที่ว่าเจ้าของที่พี่พักนี่เป็นครูครับ
อ๋อเป็นครู
ก็สอนแม่แตงอีกคนก็เป็นแม่ค้า
นี่สูงมาก
ไม่ว่า
เนี่ยโอ้ตรงนี้ก็ลื่นเลย
แรงมากเลย
รถไฟมาเท่าไหร่6 ล้อหรือเปล่าไม่ได้ไม่ใช่เอาเนี่ย
หกโล
ทำไมรถมันลื่น
ไม่มีขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ลำบาก
ลำบากครับไม่งั้นก็ไม่ขึ้นนะ
ครับ
ดูหลังเอาไว้
โอ้
ถ้าของตก
แกยังไม่ถึงเลยเนี่ยสลายไงมันไม่ได้เยอะเลย
เมื่อไหร่จะ
เมื่อไหร่จะถึง
สลายแต่อยากให้
ยาก
แม่ไม่อยากไปลงมาเลย ต้นเกิน ไม่โต
กระสอบ
มารอบนี้รอบเดียวพอไม่ถึง
น้ำตก
ค่ะ
จะเรียกไป
ไปแม่ไม่ทางอ่ะ
ทางลง
อุ้ยอุ้ยรถตกรถตกอุ้ยรถตก รถตก
ปาเกะ
แหม
ปาเกะขึ้นบนฮะ
ลำธาร
อยากเล่นน้ำไหม
อืม
ถ้าอยู่หลายวันเนี่ยกลางวันพามันเล่นเนี่ย
เอาจน ห่วง เล่นน้ำแต่ว่าทางนี้มันแค่
เออ
เอ๊ะนั่น
อย่างทางของเรานี่มันเป็นเหมือนถนนที่ว่าสมัยก่อนป่าไม้ปลูกป่า
ก็คือแบบเดียวกันอย่างนี้ไหม เนี่ยแบบทางนี้ไหม
ผมจากหมู่บ้านไปโน่นนั่นถนนจะโหดกว่านี้
โอ้ยกว่านี้นะ
ครับ
ว่าอยู่ว่าทำไม
แต่ก็ไปได้
เขาบอกว่าอยู่ใกล้กับถนนก็ลอง มี GPS มันก็ไปคนละทางหมายถึงว่ามาแสดงว่ามัน
ถนนเชื่อมกันไม่มีฮะ
ถนนที่ไม่ใช่ Google Map
อ๋อ เชื่อมกันไม่มี
ถ้ามอเตอร์ไซค์นี่วิ่งสันเขาไปหากันได้อยู่
อ๋อ
จากนี้ไปโน่นเลย เขาก็เป็นญาติกันนะ ไปอยู่นู่น
นิดนึงเหรอ
คนหนึ่ง
ใช่
ใกล้ถึงแล้วลูก
ไปแล้วครับ แล้วต้องเดินเข้าไปในหมู่บ้านเนาะ โอ้
ไกลเขาไม่อยู่ไกลจัง
เดี๋ยวผมจะเอารถเข้าไปดูเผื่อที่แบบดูระยะว่า พรุ่งนี้เช้าอ่ะอยาก เดินมาเงี้ย
อ๋อ
เข้าเลยเข้า
เข้ามาได้ครับ
เราป่าไป มันเริ่มเปิดแล้วอ่ะ แต่ดอยหลวงนี่ไงดอยหลวงเห็นแวบๆแล้วนี่ พ่อเห็นไหมนี่ พ่อเดินไปเอาเลย เขาจะมาตอนไหนเขาจะมามืดๆเลยเหรอคนที่นอนตรงนี้ ฟ้าแบบดีเลยเลยนะ แล้วก็มีอะไรแบบชั้นบน พอปิดประตูให้เขาด้วยนะ ยุงกลัวร้อน เก็บมาจากพื้นค่ะ ทำผิดเองอย่าโทษคนอื่น มันก็จะหลุดอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวที่นี่มีช้างป่าด้วยนะ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็มาเที่ยวที่เชียงใหม่ครับ มาที่ บ้านเมะนะครับ เชียงดาว ครับก็มาที่พักที่ไร่ชาป่าโหลเนี่ย นู่นนะ นี่เป็นที่พักนะครับ สวยมากครับ ภายในนี่อย่างงามนะครับ แต่นี่เป็นที่พักเหมือนกันครับที่พักของผมเป็นบ้านหลังใหญ่ ผมพักอยู่บ้านนี้นะครับ บ้านหลังใหญ่ ก็วิวเดียวกันนะฮะ อาจจะ ผมไปฝั่งนี้หน่อยอันนี้เป็น เชียงดาวดอยหลวงเชียงดาวครับนู่นนะ มองเห็นครับ บ้านหลังนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมาก มีสระน้ำมีที่อาบน้ำ เอาดอนะ ประตู เข้าข้างในเฟอร์นิเจอร์สวยมาก แต่ทางขึ้นนะครับบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ นะทางขึ้นนะสุดยอดจริง ปฏิมาเจอ อันนี้เดือนธันวาครับ66นะครับ ก็มาเจอฝนนะครับถนน ขับสุดยอดครับต้องขับโฟมาอย่างเดียวนะครับ ไปเกวตะก็ยังไม่โหดเท่านี้นะไป ห้วยโทนก็ยังไม่โหด เท่ามาที่ ป่าโหลนะครับเพราะว่าทางนี้สุดจริงเนี่ย สุดจริงๆครับก็ที่แต่มาเจอที่พักนี่โอ้โหครับ หลังนี้สวยมากครับเป็นเจ้าของเดียวกันกับที่ผม อยู่ฝั่งนี้ หลังนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับสวยเป็นไม้ใหญ่ สวย แต่ อันนี้ผมมีคนเช่าครับชนกัน เช่นน่าเสียดายครับสวยมาก เดี๋ยวจะมีรูปภาพให้ดูนะครับตามหลังนะ ครับสวยจริงครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับใครสนใจก็ ลองเข้ามาในเพจนะ ไร่ชา ป่าโหลนะ หลังนี้สวยมากครับ ราคานี่คุ้มมาเจอนี่คุ้มจริงๆครับวิวครับบรรยากาศ บรรยากาศนี่โคตรดีนะครับ นี่คือฝนตกครับผมมาเจอฝนตกนะฝนตก ตกหนัก ตกหนักเลยครับเมื่อคืนวานเมื่อคืนนะ และถนนมันแฉะมากนะ แฉะจริงๆนะ ก็ หลังนี้บรรยากาศดีจริงครับยอมรับว่าสุดๆเลยครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ได้ชาปาโลนะ ทางขึ้นมาจากแม่แมะนะครับ จากบ้านต้นไม้นะครับผมต้องจอดรถไว้ที่นู่นนะครับไม่สามารถขับขึ้นมาได้ก็ ผมขับสองครับไม่ขับโฟนะครับ แล้วมาเจอฝนนะถนนแฉะมาก ขึ้นจากแม่แมะหมู่บ้านแม่แมะทางต้นไม้นะก็ ประมาณ8 โลครับประมาณ8 โล สุดยอดครับถนน ห้วยโทนว่าโหดแล้วครับเจอนี่โหดกว่า กับเมฆอะไรนะครับ ผมจำชื่อมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ หลังนี้ครับ สวยจริงครับ มาดูบ้านที่ผมเช่านะ นี่ครับคุณป้าก็จุดไฟให้เนี่ย นี่บ้านที่ผมเช่า เป็นหลายห้องนะครับแต่ว่า วันนี้มีผมมา แค่นี้ ลูกชาย2 คนแล้วก็แฟนนะ ก็ห้องมารีวิวดูครับ เนี่ย คือทั้งหลังได้ครับมีห้องนอน นี่ฮะ ห้องโซฟา ประมาณนี้เลยครับ แล้วมีข้างนอกนี่ฮะมีอันนี้ให้นอน ต้องขออภัยนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ไฟฟ้ามาไม่ถึงเนี่ย เป็นห้องครัวนะฝั่งนู้น ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับผม นะ ก็วิวบรรยากาศ ดีครับ อันนี้เป็นบ้านไม้หลังใหญ่นะครับ ไม้หลังใหญ่ ก็มีอาหารเย็น นี่ฮะ นั่งชม วิวครับ เนี่ย โดยดวงเชียงดาวครับ แต่ยอมรับว่าบ้านหลังนั้น งามสวยครับอยู่ข้างกันเจ้าของเดียวกันนะครับ บรรยากาศดีมากครับ เนี่ยข้างในก็จะเป็นโซฟา ต้องขออภัยครับไม่กล้าเข้าไปรีวิวข้างในนะ ก็มีคนพักนะฮะ มีคนพัก โอเคครับคลิปนี้ก็ให้ชม บรรยากาศ นะฮะ เพียงเท่านี้นะครับก็ฝาก คลิปเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับสวัสดีครับ